ภาพถ่ายดาวเทียมลึกลับจากต่างดาวที่ถูกส่งมายังวงโคจรของโลกเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพัน ปีที่แล้วเพื่อเฝ้าดูมนุษย์ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเมื่อนิโคลัส เทสลาผู้ค้นพบวิธีเปลี่ยนสนามแม่เหล็กเป็นสนามไฟฟ้าอีกทั้งเป็นผู้ค้นพบวิธีการสื่อสารแบบไร้สายในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เขาได้ทดลองยิงสัญญาณวิทยุออกไปในห้วงอวกาศเพื่อหาหลักฐานสนับสนุนทฤษฎีที่ว่ามนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวในอวกาศผลจากการทดลองส่งสัญญาณปรากฏสัญญาณลึกลับปริศนาที่ส่งมาจากห้วงอวกาศแต่ไม่สามารถระบุที่มาของเสียงได้รูปแบบของสัญญาณนั้นเป็นสัญญาณอ่อนๆที่ส่งมาในรูปแบบสัญญาณคลื่นวิทยุต่อมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นักวิทยุสมัครเล่นได้ส่งสัญญาณออกไปยังนอกโลกเช่นเดียวกันกับนิโคลาเทสลาปรากฏว่าได้รับคลื่นเสียงประหลาดเช่นกันสัญญาณที่ได้รับครั้งนี้เป็นสัญญาณกึกก้องกังวานส่งกลับมาจากที่ใดที่หนึ่งในห้วงอวกาศทั้งสองเหตุการณ์นี้นับว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความตะลึงให้วงการวิทยาศาสตร์และวงการวิทยุสมัครเล่นเป็นอย่างมากในตอนนั้นมนุษย์ยังไม่ได้มีดาวเทียมเป็นของตนเองเลยแม้แต่ดวงเดียวสำหรับเทคโนโลยีในยุคนั้นเรื่องการส่งดาวเทียมขึ้นไปยังวงโคจรของโลกนั้นเป็นได้แค่เพียงทฤษฎีและดูน่าจะเป็นเรื่องไกลเกินเอื้อมสำหรับมนุษย์เลยก็ว่าได้เพราะด้วยเทคโนโลยีที่ยังพัฒนาได้ไม่มากในตอนนั้นจึงทำให้เรื่องการส่งดาวเทียมนั้นเกิดขึ้นได้ยากมากเดือนตุลาคมปีพศคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดาวเทียมดวงแรกของมนุษยชาติได้ถูกส่งขึ้นไปยังอวกาศถือเป็นความสำเร็จครั้งแรกของมวลมนุษยชาติที่สามารถส่งดาวเทียมไปยังวงโคจรของโลกได้สำเร็จ สปุตนิกวันคือชื่อของดาวเทียมดวงแรกถูกส่งขึ้นไปยังวงโคจรของอวกาศนับว่าเป็นก้าวแรกแห่งมวลมนุษยชาติที่สามารถส่งดาวเทียมขึ้นไปยังวงโคจรของโลกได้ยูริกาการินคือนักบินอวกาศคนแรกที่ได้ขึ้นไปกับยานในครั้งนั้นด้วยณเวลานั้นยังไม่มีประเทศหรือชนชาติใดในโลกที่สามารถส่งดาวเทียมพร้อมนักบินอวกาศขึ้นไปได้ประเทศรัสเซียนับว่าเป็นประเทศแรกที่ได้ประสบความสำเร็จในการส่งดาวเทียมขึ้นไปยังห้วงอวกาศณเวลานั้นหลังจากที่เดินทางไปได้สักระยะจนกระทั่งยานได้เดินทางพ้นชั้นบรรยากาศชั้นสุดท้ายของโลกทางสถานีปล่อยกระสวยได้รับรายงานจากยูริกาการินว่าสังเกตเห็นวัตถุปริศนามีลักษณะรูปร่างคล้ายดาวเทียมสีดำลอยอยู่เหนือวงโคจรของยานในตอนแรกทางสถานีอวกาศได้ถามย้ำกลับไปว่าวัตถุที่ว่าใช่ดาวเทียมหรือเปล่าแต่ยูริกาการินได้ตอบกลับมาอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่ผมเห็นอยู่ในขณะนี้น่าจะเป็นดาวเทียมแต่แน่นอนว่าถ้านี่เป็นดาวเทียมจริงๆผมมั่นใจได้เลยว่ามันไม่ใช่ดาวเทียมที่สร้างขึ้นโดยน้ำมือของมนุษย์อย่างแน่นอนยูริกาการินกล่าวทั้งเขาได้บันทึกภาพของมันไว้เป็นหลักฐานอีกด้วยซึ่งภาพดังกล่าวได้หลุดออกมาหลังจากที่ข่าวการพบวัตถุลึกลับจากนอกโลกนี้ออกมาเผยแพร่ได้ไม่นานนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยร่วมกันถอดรหัสดาวเทียมแบล็กไนท์พบว่ามันมาจากระบบดาวเอปไซลอนที่อยู่ห่างจากโลกหลายล้านปีแสนและน่าจะถูกส่งมายังโลกเมื่อ หนึ่ง หมื่นสามพัน ปีที่แล้ว ลักษณะการทำงานหรือภารกิจของมันนั้นทางด้านนักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยต่างได้ให้คำตอบว่าภารกิจของมันน่าจะเป็นการสังเกตการหรือเฝ้าดูการวิวัฒนาการของมนุษย์อยู่ห่างๆมากกว่า แต่อย่างไรด้วยรูปทรงปริศนาและนวัตกรรมการออกแบบโครงสร้างแบล็กไนท์นั้นดูมีความล้ำหน้าล้ำสมัยอย่างเห็นได้ชัด เพราะณตอนนั้นยังเป็นเพียงแค่ก้าวเล็กๆของมนุษยชาติในการส่งยานสำรวจขึ้นไปศึกษาเกี่ยวกับการล่าอวกาศทำให้ยิ่งแทบเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าจะมีวัดชิ้นส่วนดาวเทียมหรืออะไรต่างๆนานาที่จะขึ้นไปลอยอยู่เหนือวงโคจรของโลกได้ก่อนหน้าที่ยานสปุตนิกวันจะถูกส่งขึ้นไปได้ และข่าวการปรากฏตัวของแบล็กไนท์นี้ได้ถูกหนังสือพิมพ์นิตยสารไทม์ซึ่งเป็นนิตยสารชื่อดังต่างประเทศเขียนตีพิมพ์ข่าวโดยมีพาดหัวอย่างชัดเจนถึงแบล็กไนท์ดาวเทียมปริศนาต่างดาวที่ถูกส่งมาจากนอกโลกอย่างไรก็ตามดาวเทียมแบล็กไนท์นี้ก็ยังคงเป็นเครื่องยืนยันว่ามนุษย์ไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้ยังมีอีกหลายเผ่าพันธุ์หลายสปีชีส์ที่ยังไม่ได้ค้นพบยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างในห้วงจักรวาลนี้ที่มนุษย์นั้นต้องเรียนรู้และศึกษาเพื่อทำความเข้าใจต่อมานาซาก็ได้ออกมาเปิดเผยและยอมรับถึงการมีอยู่ของดาวเทียมแบล็กไนท์ในวงโคจรของโลกและได้ออกมาเปิดเผยถึงภาพถ่ายที่ถูกถ่ายได้ตลอดการขึ้นไปทำภารกิจหลายๆภารกิจที่ผ่านมาของทางนาซาและการสืบค้นข้อมูลในภายหลังได้พบหลักฐานสำคัญที่สามารถยืนยันเรื่องนี้ว่าเรื่องทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงคือข้อมูลวิกิพีเดียที่ระบุถึงข้อมูลของดาวเทียมแบล็กไนท์ดวงนี้ไว้ว่าดาวเทียมลึกลับดวงนี้เป็นดาวเทียมที่โคจรอยู่ใกล้กับวงโคจรขั้วโลกคาดการณ์ว่าเป็นดาวเทียมที่ถูกส่งมาจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวเมื่อราว หนึ่งหมื่นสามพัน ปีที่แล้วต้นกำเนิดของมันนั้นมาจากระบบดาวอยู่ห่างจากโลก สองร้อยสาม ปีแสง